สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ปัง ยืนหนึ่ง สมเป็นหนุ่มขอนแก่น ซุปตาร์หนุ่มช่องสาม คว้ารางวัลพระเอกแห่งปี ขวัญใจ ภาคอีสาน โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานนับสิบปี ฝากผลงานไว้มากมาย สำหรับพระเอกหนุ่ม ณเดชน์ คุกิมิยะ วันนี้ได้ขึ้นแท่นเป็นซุปตาร์แถวหน้าของวงการไปแล้ว ล่าสุดมีรายงานว่า อีสานโพล ศูนย์วิจัยธุรกิจและเศรษฐกิจอีสาน คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้เผยผลสำรวจรางวัลแห่งปีของคนอีสาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การสำรวจนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสำรวจความคิดเห็นของคนอีสานเกี่ยวกับบุคคล องค์กร และผลงานที่มีความโดดเด่นที่สุดแห่งปีในสาขาต่างๆ สำหรับด้านวงการบันเทิงปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด พระเอกแห่งปีตกเป็นของหนุ่มขอนแก่น ณเดชน์ คุกิมิยะ ซึ่งมีผลโหวตร้อยละ สิบห้าจุดสาม อันดับสองได้แก่ เวียร์ ศุกลวัฒน์ ร้อยละ สิบจุดสาม และอันดับสองเป็นของหมากปริญ ร้อยละ เจ็ดจุดสอง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ